สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ก่อนเลยเลยครับ เปิดกล่อง วันนี้เปิดกล่องไม่ได้เปิดนานแล้วอยากเปิด แต่ก่อนอื่นเลยถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสองครับแล้วเข้าใหม่ตอนนี้คนเข้ามาใหม่เยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเข้ามาลงทุนสะสมหรือว่าเบรกการ์ดลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ เดี๋ยวซุปให้น้องเขาแปะไว้ให้มันจะบอกว่า Open Chat ของทางซุปคืออะไรกรุ๊ปเบรกอยู่ที่กรุ๊ปไหน Facebook หรือโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาไว้ทำหลาย ๆ อย่างฮะอยู่ตรงไหนรวมไปถึงโปรโมชั่น แล้วก็เวลาที่เรามีกิจกรรม อย่างเช่นเร็วๆนี้กำลังจะมีในส่วนของ twelve man gathering เงี้ยข้อมูลทั้งหมดเลยมันจะอยู่ในลิงก์ข้างล่างเพราะสำคัญสุด ๆ รวมไปถึงหน่อยอีกในอนาคตใน partner ของเราที่เขามี checklist ต่าง ๆ ของรุ่นต่าง ๆ ใครที่ไม่รู้ว่า checklist คืออะไรก็คือ checklist ก็คือ list ของว่าแต่ละรุ่นมีการ์ดอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับอีกหน่อยเราก็จะแปะไว้ให้เช่นกันเพราะฉะนั้นลิงก์ข้างล่างสำคัญจริง ๆ แล้วก็เหมือนที่บอกฮะเข้าไปเพจไหนถ้ากดไลค์กดไลค์เขาด้วยก็จะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณครับ วันนี้เปิดใช่ไหมเปิดกล่องสิพูดไปแล้วอันนี้นี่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  Select LaLiga ของปีนี้ แต่อันนี้เป็นตัวอินเตอร์นะ ถามว่าดูยังไงที่เป็นอินเตอร์ นี่ไงมันจะมีโลโก้ International อยู่ในตรงกลางเห็นไหมฮะ อันนั้นคือเป็นที่หนึ่งเป็นที่สองกล่องอินเตอร์การ์ดจะน้อยกว่าอ่ะ step แรกเลยเขาจะว่ามี สิบสองซองปะมี สิบสองซองซองละ ห้า ใบ ก่อนอื่นเลยคนชอบอยากหาไม่รู้เยอะคือราคาในไทยเลยนะ แปดพันห้าร้อย ก็มีขายของทางซุปเองสามารถไปหาซื้อได้ตามโซเชียลมีเดียเรามีขายอยู่ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นอะไรก็แล้วแต่ย้ำเมืองนอกขายแพงอยู่นะสามารถไปดูได้ของอังกฤษขายอยู่กล่องละหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสอง whatever แต่ของซุปขายอยู่ที่แค่ แปดพัน บาทไม่น่าจะผิดบวกลบนิดหน่อยที่จำไม่ได้จริงๆครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของกล่อง หรือรูปแบบของซองไปหาดูได้แต่วันนี้จะเปิดเพราะราคาเราบอกไปแล้วจำนวนการ์ดเราบอกไปแล้ว ควรจะได้อะไรได้ไหมใช่ไหมปีนี้อินเตอร์เขาพัฒนาขึ้นเยอะ ถ้าใครดูซุปมายาวนานพอจะรู้ว่าปีที่แล้วที่สมัยก่อนเราเรียกว่าทีมอหนึ่งลายเซ็นก็ไม่ได้การันตีปีที่แล้วนะ การ์ด run ก็ไม่มีหรือออกยากมาก ปีนี้ที่เขาเปลี่ยนก็คือ หนึ่ง ทุกกล่องจะมีลายเซ็นลายเซ็นจะเป็น peacock ซึ่งเป็นลายนกยูงที่อาจจะเคยเห็นกันแล้ว หรือเป็นสีแดงซึ่งไม่ run เพราะฉะนั้นทุกกล่องมีลายเซ็นสองทุกกล่องตอนนี้จะมีอย่างน้อยอย่างน้อยนะการ์ด run สามใบ run เขาก็จะมี Gold Wave ทับสิบ Red Wave ทับหกสิบห้า และ Insert การ์ดที่เป็น Insert ทั้งหมดจะมีสี Tie Dye ทับสี่สิบเก้าเพราะปีนี้เขาก็จะให้การ์ด run อย่างน้อย สาม ใบ และที่มันน่าจะตื่นเต้นที่สุดก็คือว่าในทุกกล่องของ Select LaLiga มีสิทธิ์ลุ้นที่เขาเขียนอยู่ข้างๆนี่ครับ พวกที่เราเรียกว่าเคสที่ไม่ใช่ลายเซ็นนะ Stained Glass Visionary เนี่ยมันเขียนอยู่ Artist Impression ก็จะเขียนอยู่เพราะฉะนั้นถือว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก เพราะอย่างว่า feedback ปีแล้วมันแย่มากสำหรับรุ่นที่เป็นทีมอหรืออินเตอร์คือว่ามันลุ้นถ้าพูดภาษาหยาบคือลุ้นอะไรไม่ได้เลย ปีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นที่มาเพราะฉะนั้นในหนึ่งกล่องควรจะได้หนึ่งเซนสาม run และถ้าโชคดีก็จะได้พวก short insert ใช่ไหม ความคาดหวังซุปหรอแน่นอนครับ อยากได้ลายเซ็นดี อยากได้ลายเซ็น rookie อย่างเช่นยามาหรืออยากได้ลายเซ็นตำนานอย่างเช่นมารา สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรอให้เดาโดยที่ไม่ได้เป็นการบูลลี่นะ ยังไม่เปิดทุกคนดูนะก่อนไม่เปิดซุปจะได้ลายเซ็นไม่ระหว่างเบติสวาเลนเซียวิลาเรียลเซลตาสี่ทีมนี้เพราะฉะนั้นลุยเปิดกัน มา Select LaLiga ในกล่องแต่เหมือนเดิมนะครับเขาโหลดเรื่องวันนี้โอ้ยสุกรีไว้เป็นรอยของเขานะ ที่เขาส่งมาครับในส่วนของตัว Hobbit Official สามารถไปซื้อ sleeve Top Load ของเขาได้เนาะอันนี้ก็คือเหมือนที่เดิมครับเขาไม่ใช่เป็น paid promo ฮะเขาส่งมาให้ใช้ แต่ว่าเรามาลุยกันตรงนี้ go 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 กด record แล้ว เมื่อกี้นะอย่าลืมนะทุกคนนะเซลตาวิลาเรียลวาเลนเซีย เบติส เออแต่ซองลีกาปีนี้เก๋ขึ้น สวยงามขึ้น เลขกล่องไม่รู้มีความหมายอะไรเก็บไปดูสองหนึ่งสองสี่แล้วก็เหมือนจะเป็นหนึ่งห้าเนี่ยซองลายเซ็นมันมักจะหนาแต่บางทีมันมี dummy ด้วย เราก็เลยจะแยกซองหนาไว้ท้ายดีกว่าว่าเราจะลุ้นลายเซ็นไว้ท้ายลุ้น run ทับทรงทับสิบไปก่อนนี่นะซองหนาอยู่ตรงนี้นะครับไว้ล่างสุดนะเกือบลืมแล้วทุกคน เกือบลืมถุงมือคู่กาย ซึ่งถุงมือเขาไม่ได้สปอนเซอร์ซุปครับไม่ต้องห่วง แต่ก็ใช้แบรนด์เขามานานแล้วแต่คิดว่าเขาคงไม่มีความจำเป็นต้องมาสปอนเซอร์ เพจอย่างเราหรอก มา Select LaLiga จ้ะ ครั้งแรกที่เปิดเลยยังไม่ได้เบรกเลยด้วยนี่เบรกคืนนี้ เฮ้ย ตัวเก่าแมนยูเนี่ยเพลิสตรีฟิลเลเวลแล้วก็นี้ก็เป็น insert โฮเซหลุยกายาเขาตามหาอะไรกันถ้าคนถามนะ ยามาวหลักๆแหละ อะไรที่เป็นยามาวฮอตฮิต แล้วก็มันจะมีลายเซ็นตำนานบางตัวครับ นี่เป็น base card หมดเลย อันนี้ฟิลโอโทนี่ครูส retire แล้วนะ แล้วก็ซามูคอสซานี่เป็น Prizm เนี่ยเขียนอยู่ข้างบนนี่ Prizm มันจะวิ่งวับกว่าถ้าภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าวิ่งวับ เรายังไม่เจอ run ยังไม่เจอสียังไม่เจออะไรเลยนะครับ อี เค กุนกาโลปี้นี่คือใครฮะ Futures ซาวิโอ นี่ติดทีมชาติบราซิลเลยใช่ป่ะ อาร์ ซี ด้วยนะอาจจะมีราคาก็ได้นะ ก็ยังไม่เจอสียังไม่เจอ run เลยทุกคน ฟิลเลเวลเป็นเฟอร์รันทอเรสแล้วก็ Unstoppable รุยซิลวาพริซึมเอาไว้ตรงนี้ ยังคงไม่เจอสี หรือการ run นะจ๊ะ อันนี้ก็ยังไม่เจอว่ะทำไมอ่ะ ดิออนโลปี้อัลมาเรีย ตอนแรกพูดสดุดีว่าต้องมีสาม run ยังไม่เจอสัก run เลยอ่ะ อันนี้เรสธรรมดาไม่น่า run มั้งไอ้กูมีมีนี่ด้วยเหรอโอ้โหอย่างนี้คูบาซี่ run ก็น่าจะแพงนะ เพราะมีการ์ดคูบาซี่ด้วยอ่ะ เซอร์จิโอ รามอส red เป็นกาวีทำไมไม่เป็นยามาแต่ red มันไม่ run เมซามีนอันนี้ชั้นกลางเมซามีน แต่นี่เป็น red ธรรมดา red ธรรมดาจะไม่ run จะต้องเป็น Red Wave ครับอุ้ยอันนี้หนาเอาไว้ท้าย เราน่าจะเจอ run รัวๆแล้วปะไม่เจอ มอรัตตะนะกัปตันทีมชาติสเปนนะซูชิเมนี่ฮวนฟอยแล้วก็ มาร์ครอฮา เอ๊ะ run ไปไหนหมด ฮวนลูซันเชสอันนี้เข้าโซนหนาแล้วนะบอกไว้ก่อน อ่า Red Wave อ๋อมี tie-dye ด้วย run สองสองใบในซองเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้เป็น dummy tie-dye สวยไหม อาร์ ซี ด้วยเอาแล้ว อาร์ ซี ด้วยเอาแล้ว แต่แขนนี้ไม่น่าใช่ยามาวะ ดิออนโลปี้ no นี่ไง สี่สิบหกทับสี่สิบเก้าเฮ้ย tie-dye ของจีนสวยมากเลยอะ แล้วก็ Red Wave ก็จะ run เช่นกันหลุยส์ซัวเรสแต่คนละหลุยส์ซัวเรสนะอันนี้เป็นหลุยส์ซัวเรสของอัลเมเรีย ให้ทำไมซื้อได้แต่อัลเมเรีย run Red Wave ควรจะทับหกสิบห้าว่าแล้วเฉียคงไม่มีดวงที่ได้ทับสิบหรอกนะยี่สิบห้าทับหกสิบห้าคือ อัลเมเรียหลุยส์ซัวเรส กับ ดิออนโลปี้เฮ้ย tie-dye สวย สวยจริง ในของ อี พี แอล เก็บลิเวอร์พูลสีนี้น่าจะสวย เพราะเดี๋ยวไอ้ ซีเรียเขาออกของทุกลีก นี่ เราเหลืออีกหนึ่งลานกันหนึ่งเซนจ้ะ ดัมมี่ปะดัมมี่ นี่ดัมมี่ โรดริโกเดพอแล้วก็อีควอไลเซอร์โจอัลฟิลิกซ์พริซึม อ้าวอันนี้ลายเซ็นเราไว้ท้าย ได้ Red Wave อันนึงก็คือทับหกสิบห้าทุกคน ยามาจงมา นี่ดัมมี่นะ โห วิลาเรียลอะไรอย่างงี้ เฮ้ยอเล็กซ์เบน่าโอเคทีมชาติสเปนนี่ Yellow Submarine ไบเอน่า ห้าทับหกสิบห้า นี่ เอาได้ Artistic Impression ว่ะ ฟุกอะกล่องเนี่ยควรจะมีเคสเนี่ยควรจะมีแค่กล่องเดียว ตัวดัง please โอ้ย อาร์ติสยามาวอย่างหล่อ บูยายามาว Artistic Impression ว่ะ อ้าวหล่อละสิ ทับยี่สิบห้านิโก้วิลเลียม ลายเซ็น red คุ้มอ่ะ เห็นป่ะ เป็นไง อย่างแม่นเบติส <laughs> รอนดรีซานเชสเรียลเบติส แต่มันหล่อที่ใบนี้นะทุกคน เดี๋ยวไปหาแม่เหล็กมาใส่ก่อน โอ้ย ไม่ได้ แรงสุดในสามร้อยโลก แต่ก็ยังเป็น อาร์ติสยามานะ เราจะ search ราคาให้เลยด้วย Select หนึ่งกล่องนี่นะได้ base card ปึกหนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ต้องได้ base card ถูกไหมครับ ขออนุญาตเอาไว้ ตรงนี้ใครที่ชอบตามหา dummy ไว้ใช้ดามการ์ดอะไรเงี้ยนี่ได้กล่องหนึ่งได้ dummy สามใบนะนี่ dummy สามใบ พวกที่เป็น Prizm หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบที่เป็น Prizm แล้วเป็น insert ด้วยนี่ได้มาแปดใบ อยู่ตรงนี้ได้ red solid red ที่ไม่ run หนึ่งใบ นี่ฮะกาวีนะ การ์ดที่ run ทับไม่ได้ Gold Wave ได้ไอ้ Red Wave ทับหกสิบห้าหมดเลย นี่ไง เนโกวิลเลียมอเล็กซ์เบเน่า แล้วก็หลุยส์ซัวเรสของอามาเรียทับหกห้าหมดเลย เดี๋ยวน้องเขาลง insert ให้ได้ tie-dye insert มาหนึ่งใบทับสี่สิบเก้าสวยดีดิออนโลปี้ทับสี่สิบเก้าอันนี้เป็น tie-dye และอย่างแม่นเดาว่าลายเซ็นจะต้องออกระหว่างวิลาเรียวาเลนเซียเบติสกับเซลตาวีโกได้ลายเซ็นโรดรีซานเชสของริวเบติสจริงๆด้วย ยังไม่ได้ top load ให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผื่อน้องจะถ่ายรูป แต่ที่สำคัญคือได้กล่องที่มีที่ซูบอกตอนแรกว่า short print insert นี่ไง Artistic Impression ที่บอกว่าปีนี้มันลุ้นได้ใช่ไหม อย่างฟลุกเพราะว่ากล่องที่เปิดได้จริงๆด้วยหนึ่งเคสควรจะมีแค่อย่างละใบได้มั้ง ไม่พอยังได้เป็น ลามินยามาลจ้ะ เป็นไง เช็คราคาแล้วทุกคนชอบถามอ่าขายอยู่ที่มี ประมาณ ห้าพัน บาท น่าจะได้อยู่ ก็เมื่อกี้กล่อง แปดพัน ก็อย่างน้อย งวดนี้ไม่เกลือมากสำคัญสุดเลยเพราะฉะนั้นครับ ตามสูตรครับหนึ่งถึงสิบ สิบ คือกล่องที่ดีที่สุดที่เคยพี่ พี่ซุปเปิดมาต้องได้สิบ พี่ต่อให้พี่ได้ยามาแล้วก็ยังห่วยอยู่ดี ก็หนึ่งมาคอมเมนต์กันมาข้างล่างเยอะๆเลยครับ ว่าคิดว่าควรจะคะแนนเท่าไหร่สำคัญสุดเลยก็คือว่าต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย รวมไปถึงว่าอยากให้ทำ คอนเทนต์ประมาณไหน อยากให้ collab กับใคร อยากให้เปิดกล่องประเภทไหน คอมเมนต์กันมาข้างล่างเยอะๆกดไลค์เยอะๆคนจะได้เห็นซุปจะได้มีกำลังใจถึงแม้เกลือ แล้วก็แต่ว่าเหมือนที่บอกฮะสำคัญสุดที่ช่วงหลังคนขอให้พูดก็คือว่าการ์ดมีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตายครับ มันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have สำคัญสุดเลยคราวหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ